ก็สวัสดีครับ พบกับช่องกินไปด้วยกันกับลูกอีสานเหนือนะครับ วันนี้เราจะมาทำ มาม่า หม้อไฟฟ้ากันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ นี่คือมาม่า ก็แกะมันออกมา แล้วก็ต้มไปเลยครับ นี่ ตามด้วย หมู หน่อยนึง แล้วก็ เห็ดเข็ม ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย <laughs> นี่ครับใส่ลงไปเลยนะครับ เพียงเท่านี้ ก็รอให้มันเดือดครับ แล้วเราก็จะมาปรุงกันนะครับ
โอเคนะครับ น้ำเราก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่ลงไป สวกเข้าให้ แล้วก็ปรุงนะครับ ไม่อะไรมากมายครับ ฉีกแล้วใส่ น้ำข้นนะครับ น้ำข้น หอมชื่นใจ ใครๆก็อยากกิน แล้วก็คนครับ นี่ แค่นี้นะครับ
สุกแล้วนะครับ กับมาม่า หม้อกระทะไฟฟ้า <laughs> มากินด้วยกันนะครับ ดูข้าวเนี่ย เดือดโบ๊ะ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 อยู่เลยนะ มาเด้อมากินด้วยกันนะครับ ชิม มันจะมันจะแซ่บแค่ไหน โอ้น่าจะร้อน ป๊าดดูเส้น แซ่บนะครับ อืม ร้อน มีเห็ดด้วย อืม แซ่บมากครับ ไข่ไข่ อืม ร้อน โอเคครับ คลิปสั้นๆหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องผมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ก็ไปติดตามกันนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรให้กินนะครับ ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ